สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับช่องลองทำดูอีกครั้งนะครับวันนี้เราจะมาตามหาผู้ด่างสีดำนะครับที่ตลาดไม้ ตลาดต้นไม้พระเงินนะ
ที่เดิม
ที่เดิมนะครับเพราะว่า เราขี้เกียจขับรถไปไหนไกลนะครับแล้วก็บางที่เราก็ขี้เกียจ ที่จะไปหาที่จอดรถนะครับที่นี่ก็ถือว่า จอดรถแต่จริงๆอยากได้นี่เหมือนกันนะ
อยากได้ทุกอย่างเลย
ไอ้มะกอกอะ
อยากได้อะไร ต้นเท่าไหร่ถ้าไม่เกิน100ซื้อให้
ไม่รู้ดิ น่าจะเกินแหละ ลองถามดูเล่นๆเอ๊ะมะกอกนี่ต้นเท่าไหร่อะครับ ใช่มะกอกหรือเปล่าครับ
ต้นใหญ่เหรอคะ
มันมี
250ค่ะพี่
แล้วที่ในถุงพลาสติกอะครับ
ถุงพลาสติก70 บาทค่ะต้นเล็กใช่ไหมคะ
อ๋อ ใช่ ต้นหนึ่ง
ได้ไม่เกิน
ต้นเล็ก อย่างนี้นะคะพี่
ครับ
อย่างเงี้ยค่ะใช้กี่ต้นคะ
ต้นเดียวพอครับ
นะ
ได้แล้วครับยังไม่ทันเดิน ถึง100 เมตรเลยเสียตังค์แล้ว <laughs> นี่เราก็ แค่กระปุกมาซื้อต้นไม้นะครับมีเงินทุนทรัพย์ที่จะมาซื้ออยู่300 บาทนะครับ
มีอยู่จริงไหม
ไม่รู้300 บาท จะมีอยู่จริงหรือเปล่า <laughs> มันไม่ค่อยมันจะเกินงบตลอดเรื่อยๆนะ
ดึงเอาบ้านนี้
มันมีแต่ใบด่างๆนั่นป่ะใบด่างดำป่ะ
นั่นเป็นสีดำมันนั่นไม่ใช่อะ
นี่ไม่ใช่ใช่ไหม ที่เนี่ยไม่ใช่นะใช่ที่เธอต้องการไหม ผู้ด่างดำยังไงของเธอ ในตะกร้านี่ขายไงครับ
10 บาท โหล100ครับ
หรือว่า ปนกันได้ใช่ไหม
โอนได้
ไอ้สีดำนี่เขาเรียกว่าอะไร
ฟูวินโดครับ
อ่ะใช่อันเดียวกัน
อ๋อมันตัดแล้วแตกเลยเธอ
นะ
เนี่ย
แต่ไง
นี่ดูดิ นี่
อืม ก็เอาไปสัก2กระถาง
เออ มันตัดแล้วแตกด้วย แสดงว่าตัดใบต่อเหมือนไอ้นั่นแน่เลยใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
เนี่ยแตกตรงนี้นี่ไง
มันออกไอ้นี่กันหนึ่งนะ แต่ไม่เห็นรากมันอ่ะเดี๋ยววนมาซื้อ อันนี้2 อันใช่ไหม
อันนั้น2 อัน
เออ
200ละยังไม่เป็นไรเลย ยัง300หมดละ งบ300ต้นไม้ที่มีอยู่จริง
สำหรับตลาดพระเงินนะครับเพจที่ผมมาบ่อยครั้งนะครับเนื่องจาก มันเป็นเหมือนตลาดขายส่งต้นไม้นะครับบางทีเนี่ยเราสามารถซื้อแบบเป็นโหลนะครับราคาก็จะอีกราคาหนึ่งแต่ต้นไม้บางต้นเนี่ยก็มีราคาที่สูงกว่าตลาดบางที่นะครับดังนั้นเนี่ยเวลาเดินตลาดต้นไม้เนี่ยถ้าเรารู้แหล่งบางที่ที่ ใกล้กับการขนส่งก็อาจจะได้ราคาที่ถูกลงสำหรับผมเนี่ยก็เลือกซื้อต้นไม้ที่ราคาไม่แพงมากนะครับเพราะแนวการจัดสวนของผมเนี่ยจะเป็นแนวทดลองนะครับว่ามันอยู่ในจุดที่เราต้องการ อยากจะเอามันไว้ได้หรือเปล่า ดังนั้นเนี่ยบางทีการที่เราลงทุนซื้อต้นไม้ราคาแพงๆมาจัดเนี่ยมันก็เป็นเหมือนเอาเงินมาทิ้งในบางโอกาสเหมือนกันตลาดนี้ก็จึงเป็นตลาดที่ผม เลือกที่จะมาเดินบ่อยครั้ง
มีไหม ไม้เลื้อยใช่ไหม
เหลือจะ
แดดไหมคะหรือว่า
แดดได้รำไรได้ร่มไม่ได้นะร่มไม่ออกดอก
โอเค นี่เราได้ต้นไม้เลื้อย
วันนี้ 70 บาท
มอร์นิ่งกลอรี่
Morning Glory
ต้นไหน
ต้นหน้านี่แหละ
ขออนุญาตเหรียญสิน
ได้หมดเลย
ต้นละ90 บาท
เลือกต้นก่อนไหมตั้งไว้ที่หลัง
ต้นหน้านี่เลย
ได้หมดทุกต้นเลือกเอาโลด นี่เนาะ
ครับ
ต้นเดียวเนาะห่อเลยนะ
อะไรครับ
เอาห่อ
เราคงไม่ต้องเดินไปไหนไกลแล้ว ได้กลับแล้ว
มันตาย
ใจอ่ะ
มันมีกระถางเล็กไหม
เหตุที่ผมมาที่นี่อีก หนึ่งปัจจัยก็คือ ผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบปลูกเฟิร์นแล้วก็พวกกนกเลื้อยแต่ผมก็เป็นคนที่ทำมันตายบ่อยเช่นกันซึ่งที่นี่เนี่ยราคาเฟิร์นเนี่ยจะอยู่ที่ราคาประมาณกระถางละ40 บาทส่วนตัวกนกเลื้อยกระถางใหญ่อยู่20 บาทซึ่งผมสามารถมี อะไหล่ไปเปลี่ยนในจุดที่ผมอยากให้มันอยู่ได้เรื่อยๆนะครับ ก็เลยเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ผมเลือกมาที่ตลาดแห่งนี้ และที่ผมสะดุดตาก็คือเจ้าเฟิร์นชนิดนี้นะครับ ซึ่งผมถาม ชื่อเขามาแล้วล่ะ แต่ว่าผมจำไม่ได้ เอาไว้เดี๋ยวผมไปคราวหน้าเดี๋ยวผมสอบถามอีกที เอาไว้เดี๋ยวคราวหน้าคลิปหน้าเดี๋ยวผมมาตอบให้นะครับว่าเจ้าเฟิร์นชนิดนี้มันชื่ออะไรนะครับ ผมซื้อแล้วครับแน่นอนไม่รู้เลี้ยงรอดหรือเปล่า
เป็นกระถาง
นี่เอาไปก็รดน้ำเพราะว่าตัวนี้ชอบน้ำ
ชอบน้ำไหม
ใช่
ชอบอยู่แดดไหมหรือว่าชอบอยู่ในร่ม
ชอบแดดลำไรไม่แบบ ไม่ต้องแดดจัด
ครับจากการที่อยากได้พูอินโดเฉยๆนะครับลามปามไปเรื่อยเปื่อย นะครับงบซื้อต้นไม้ไม่เคยหยุดนิ่งอยู่ได้หยุดจริงนะ ตั้งเป้าเท่าไหร่ทะลุกราฟตลอด นะจาก อยากได้ต้นนี้ต้นเดียวนะ เลอะเทอะไปเรื่อย ก็เดี๋ยว พวกนี้เดี๋ยวเราจะไปเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนกระถางเลยนะ ขึ้นฟอร์ม นะครับเดี๋ยวลองไปดูว่าเราจะจัดฟอร์มยังไงนะครับเพราะว่าเราจะใช้ ลักษณะของเสาเดียวนะครับ จัดคละนะ ให้มันเลื้อยไต่กันไป ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างที่คิดหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวไปลองทำดู เดี๋ยวเราซื้อเสร็จจ่ายเงินเสร็จเดี๋ยวเรา move กลับบ้านละ
สำหรับวันนี้ลองทำดูคงต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ แล้วเราจะปลูกต้นไม้และโตไปด้วยกัน อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ อย่าได้แคร์ใคร ถ้าคุณยังรักในการปลูกต้นไม้ แล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีครับ